เดี๋ยวขอเวลาอีกสักครู่นะคะ
เอาละฮะท่านรองอีกสองท่านนะครับท่านผอกลุ่มเรียนเชิญครับ โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสองนะครับคณะผู้บริหารเรียนเชิญครับ
เรียนท่านสวงกองท่านประธานศูนย์ท่านผอกลุ่ม แล้วก็ผู้บริหารในสังกัดทุกท่านนะครับนะครับก็เลยก็เลยช้านิดหน่อยต้อง โน้ตใช้เวลานานไหม ยี่สิบนาทีครับ แต่ไปซ้อมในห้องอัด ช่วยกันนะครับ ในบทบาทของสำนักงานเขตในการคือจริงๆคือช่วยขับแล้วก็ช่วยกำกับ ติดขัดปัญหา โอเค
เชิญครับ
ก่อนนะครับยังไม่มี เอ็ม วี
มันอยู่คนเดียว
หล่อ ทำอยู่ปัจจุบัน นะครับอันนี้คือเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ เดี๋ยว นิเทศประกาศหรือยังพี่เนตประกาศที่เป็น จะประกาศนโยบายไปอาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปดู นะครับค่อยไปดูแล้วเอา ซี อาร์ Together เนี่ยเอาคำว่า ซี อาร์ คือเชียงรายสองส่วน Together นั่นคือ process เอาไปขับ ขับภายใต้กระบวนการ พี ที ซี เอ ที่เราทำปัจจุบันนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้เขตก็หลุดไป สองสาม แผ่นเหมือนกัน หัวหน้าสถานศึกษานี่แหละ ฝากดูแลเรื่องความปลอดภัยตรงนี้นะครับ ส่วนรายกลุ่มแจ้งราชการ มีท่านใดยังไม่เข้าไหมครับ
อี ซี ดี เอ เอส นะครับ สามสิบ เมษายนเหมือนกัน ครับเพราะว่าคือในในไทม์ไลน์ทุกครั้งเนี่ยที่เขตเขตจะเผื่อแจ้งไปแล้วนะครับเนาะ แจ้งไปแล้วก็ ถ้าเขตไหน ไม่รายงานเนี่ย เขาจะ ส่งสื่อสารทางเขตว่าเขตท่านยังไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยนะครับ
นะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีปฏิทินสอบออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ที่เพิ่ง รับสมัครไปเมื่อกี้ก็คือวสิบหกนะครับกรณีครูที่มีความจำเป็นหรือเหตุพิเศษนะครับก็ไม่มีผู้ที่ ไม่มีคุณสมบัตินะครับก็มีคุณสมบัติทุกคนนะครับแล้วก็จะได้แต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อที่จะดำเนินการสอบในโอกาสต่อไปนะครับสถานที่สอบก็คือที่สำนักงานเขตนะครับเพราะว่าเรา ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านกรุณาให้สอบที่เขตเนื่องจากมีเครื่องปรับอากาศนะครับเพราะว่าอากาศ
รอบที่สองในเรื่องของการรายงานวาตภัยนะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกนะครับว่าในการรายงานนะครับ มันก็จะคาบเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มอำนวยการเรื่องของการ การดูแลในเรื่องของอาคารสถานที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ ไม่ว่าเรื่องเกี่ยวกับอาคารต่างๆนะครับ ก็ต้องให้ดูแลให้ดีนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเราต้องตรวจสอบนะครับว่าต้นไม้เนี่ย มันอยู่ในการดูแลของเราเนาะแล้วการจะตัดแต่ละต้นเนี่ยนะครับต้นเนี่ยจะมีเจ้าถิ่นครับเพราะบางทีอย่างที่บอกเนี่ยว่าการตัดต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นการตัดตำแหน่งเราเลยนะครับ เพราะว่า
ที่ ยี่สิบแปด เราจะประชุมขยายผลโรงเรียน ยี่สิบ โรงเรียนที่เข้าโครงการนี้นะคะโรงเรียนที่ได้รับคัดเลือกเป็นแกนนำของเชียงรายสองเราจะเป็นโรงเรียนอนุบาลแม่สวย ซึ่งได้เข้ารับการอบรมขยายผลที่เชียงใหม่ เดี๋ยวเราจะขยายผลในวันที่ ยี่สิบแปด นี้ ยี่สิบแปด นี้ ยี่สิบ โรงเรียนกำหนดท่านผู้บริหารหนึ่งนะคะ คุณครูรับผิดชอบปฐมวัย คุณครูวิชาการปฐมวัยหนึ่ง แล้วคุณครูวิชาการประถมอีกหนึ่ง โรงเรียนละสามท่าน ยี่สิบ โรงเรียน จะให้ท่านผู้อำนวยการเขตลงนาม นะคะกลุ่มนิเทศไม่ไม่ไม่ปริ้นให้นะคะ ทางโรงเรียนส่งฉบับจริงมาใช้กระดาษแข็ง เอ สี่ สองแผ่น สองแผ่นนะคะ เราจะปรับให้อยู่หนึ่งหน้า หนึ่งหน้าในลักษณะนี้ อันนี้ของปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สน.จะเอาไปให้ในที่ประชุมในแต่ละอำเภอ
อาร์ มาแล้วเวลาดูรายงานโครงการรายงานมันก็ประเมินตัวเองได้ถูกไหม มันก็จะได้เห็นภาพในการขับเคลื่อนชัดเจนเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายใน นะครับเดี๋ยว แผนเราจะอบรมให้อยู่
เป็นวันที่หกเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
เป็นขนาดเล็กก่อน
ค่ะแล้ววันที่เจ็ดเป็นโรงเรียนขนาดกลางกับใหญ่
เจ็ดกลางกับใหญ่เดี๋ยวเราจะแจ้งไปเดี๋ยวพยายามทำแจ้งไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวทำพยายามทำฟอร์มให้เดี๋ยวคุยกับแผนกับนิเทศด้วยกันให้ไปด้วย